มื้อนี้มาเบิ่งโม่ซิ่งช่างหนึ่งครับมื้อนี้โม่ซิ่งช่างหนึ่ง ช่างหนึ่งโม่ซิ่ง Modify ช่างหนึ่ง Modify อ่า ช่างหนึ่ง Modify
ต่อนะครับนะครับ
ล็อกจังไหนซ่านี่เวลาขึ้นลงล็อกจังไหนนี่
อ่านี่ครับเนี่ยนี่มองลงครับเนี่ยนี่ออกปึ๊บ
อืม โอ
อันนี้ลงครับผม
้ยังไงเนาะ
อ้วกเห็นครับ
อ๋ออ๋อ
หาย
ดีดีดี เออนี่ง่ายมันบ่ครับ
ครับง่ายครับง่าย
ง่ายง่ายผลิตง่าย
จักสิได้พวกมือเนาะ
อืมถ้าเขาสนใจนี่ติดต่อจังไดนี่เฮ็ดรับเฮ็ดบ่นี่
อ่ารับเพชรครับผม
มารับเฮ็ด
ครับผม
ต้นทุนถูก
ขอบคุณถูกครับ
ต้นทุนถูกจากราคาโม่ทั่วไปราคาประมาณ
อ่า มันบ่แพงหรอกไอ้โม่ไอ้แล้วเนี่ยมันแพงกับไดครับผม
หมด อืม
ไดนะ
แพงกับใด
ครับผม
อืม แต่ลงทุนบ่แพงเนาะต้นทุนกับ
ครับผม
อันนี้ใส่ได้จักจักจักกำลังนี่จักแรงเท่าใด
เป็นไดไดน้ำ
อืมได้น้ำทำ
ไดไดน้ำประมาณสองแรงแล้วไดน้ำก็
ได้น้ำเก่า ได้น้ำเก่าก็บ่ได้ซื้อ
ว่าอ่าซื้อหกหกร้อย
บ่นึกว่าไปลักมา นึกว่าไปไปเห็นเขาปรับน้ำนี่เลยเอามาใส่ก่อนมาหัดยืมมา
ไม่ได้หามาหาอยู่แล้ว
ยืมมา อ่า